สวัสดีค่ะ เรามาพบกับวิชาประวัติศาสตร์กับครูรชยา วันนี้มาเรียนภูมิปัญญาไทยสมัยสุโขทัยผ่านคำขวัญของจังหวัดสุโขทัยกันค่ะ ไปกันเลย
คำขวัญจังหวัดสุโขทัย มรดกโลกล้ำเลิศ กำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการะแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข
จากคำขวัญจังหวัดสุโขทัย นักเรียนสังเกตอะไรได้จากคำขวัญบ้างคะ
ผมสงสัยมรดกโลกของสุโขทัยคืออะไรครับ
นักเรียนจะเห็นว่า จากคำขวัญจะแสดงให้เห็นว่ามีการสะท้อนเรื่องราวหลายอย่าง และที่มาผ่านทางคำขวัญของจังหวัดค่ะ จะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ศิลาจารึก
ประเพณีลอยกระทง
วัดมหาธาตุ
ผ้าตีนจก
เครื่องสังคโลก
พ่อย่าแม่ย่าขุน
หมดเวลาสนุกแล้วสิ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าในวิชาประวัติศาสตร์กับครูรชยานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย